ขอเชิญชมอีกครั้งครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่ที่หนึ่งครับ คู่ที่สองครับเป็นสถานการณ์ที่ถูกกระชากคอเสื้อจากด้านหลังครับ ครับขอเชิญชมอีกครั้งครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่ที่สองครับ คู่ที่สามครับเป็นสถานการณ์ที่โดนลัดคอนะครับ ครับเชิญชมอีกครั้งครับ ขอเสียงปรบมือกับคู่ที่สี่ครับ คู่ที่ห้าครับเป็น คู่ที่สี่นะครับเป็นสถานการณ์ที่ถูกพันธนาการแขนทั้งสองข้างไว้ครับ เชิญชมอีกครั้งครับ ขอเสียงปรบมือกับคู่ที่สี่ครับ คู่ที่ห้าครับเป็นสถานการณ์ป้องกันตัวจากการใช้อาวุธแทงนะครับ เชิญชมอีกครั้งครับ ขอเสียงปรบมือสำหรับคู่ที่ห้าครับคู่ที่หกเป็นสถานการณ์ป้องกันตัวจากการใช้อาวุธตีศีรษะครับ เชิญชมอีกครั้งครับ ขอเสียงปรบมือกับคู่ที่หกครับ คู่ที่เจ็ดเป็นสถานการณ์ป้องกันตัวจากอาวุธปืนครับ เชิญชมอีกครั้งครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งเจ็ดคู่นี้เลยครับ ขอเชิญชมการแสดงต่อได้ครับ